เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งแป๊บนึงกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เขาทำเฮ้ยเขาสู้กันไม่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องช่วยต้องช่วย ปัก เดี๋ยวนะ มานี่คนนี้ คนนี้ช่วยยิงหน่อยคนนี้ช่วยยิงหน่อย ยิงนี่ยิงเฮ้ยไปยิงอะไรต้นไม้ยิงไอ้ซอมบี้ดิ โหนี่ไปยิงอะไรต้นไม้วะเนี่ย มาเจอซอมบี้เลยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โหนี่จะไปยิงต้นไม้ไปยิงทำไมวะ โอเค ไม่ได้ขาดไม้ <laughs> เออซอมบี้ หยุดละหยุดโคบี้หยุดหยุดเลยหยุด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  หยุดดิไปยิงต้นไม้ทำไมวะเนี่ย หยุดเลยหยุดหยุดได้ไหมเนี่ย หยุดดิหยุดหยุดเลย คนนี้หยุดหยุด <laughs> โอ้โหโคตรปวดหัว เดี๋ยวช่วยเขาต้องช่วยเขา ปัก โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ ไอ้นี่เป็นโจรเลยเนี่ย ไอ้นี่ เอาเหรอฮะเอ็งเป็นโจรเหรอฆ่าซอมบี้ไม่พอมาตีดิ ฆ่ามัน ฆ่ามันเออนั่นแหละมีของให้ไม้เบสบอลภาควัดโอเค โอ้โหมาเจอที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหลูกลูกลูกกลัวเลย <laughs> โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Undying นะครับกับเรื่องราวโคดี้แล้วก็ Undying อีก ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่ไหนไม่รู้นะครับก็คือมันเป็นเครื่องหมายคำถามก็เลยแบบเออลองเข้ามาดู นะเผื่อจะมีของให้ อันนี้เศษกระจก กับเสื้อนะฮะ อ๋อเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ไม่รู้จักด้วยดิโอ้แล้วซอมบี้ <laughs> ซอมบี้อยู่เยอะด้วยไม้เบสบอลก็จะพังอะ โอเคนะฟาร์มของก่อน เฮ้ยเอาโอ้นี่โคดี้ไปหลบได้ โอเคไม่ต้องหลบฮะ คือตอนนี้ quest เราก็คือให้ไปตามหาเอ้ยไม่ใช่ให้ไปยึดฟาร์มคืนนะฮะ เมื่อ part ที่แล้วคือผมไปคุยอะไรกับเขาไม่รู้ <laughs> แล้วแบบ เออ เขายิง ปืนกลับอ่ะเออรู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มของใครไม่รู้นะแต่คนที่ยิงปืนใส่เราก็คือไม่ใช่จอนนะฮะ เออคนที่เรารู้จักนั่นเอง กระต่ายรู้สึกว่ามันจับได้ไม่ใช่หรอ โอ้มันตีได้เออโอเคขอบคุณครับ <laughs> เออขอบคุณสำหรับกระต่าย เอาละเราได้เนื้อกระต่ายไปทำอาหาร <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยแปลงเพาะปลูกเหรอ โอ้ไอ้นี่โอ้นี่หลุม โอ้นี่หลุมกระต่ายก็คือ เราสามารถเอาน้ำ เออโอ้สครับโอเค เฮ้ยซอมบี้ฝั่งนู้น ช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อน ปัก เราจะมาฟาร์มที่นี่บ่อยๆครับก็คือเราต้องเคลียร์ช่วยเขาด้วย อ่าโอเคเคลียร์ครับ ไม่มีของให้เลย โหดีเป็ดอะไรมาดิ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย <laughs> ไม้เป็นบอลเหลือห้าครั้งก็จะพังละ ต้องปอบทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามทุ่มแล้วฮะ มีของให้ฟาร์มไหม รู้สึกตรงนี้จะใช้ตกปลาได้โอเคแต่ไม่มีเบ็ดนะฮะ เรายังไม่มีเบ็ดตกปลา รอก่อน เมื่อกี้ เฮ้ยมีของมีของให้ฟาร์มตรงนี้ มาลื้อเศษเหล็กฮะ เดี๋ยวเรากระต่ายมัน ไม่ทันว่ะ <laughs> ว่าจะเอาสักตัวอยู่โอเค เรื่องของนี้แป๊บ นึงฮะ
We should go home soon.
คนที่บอกให้เรากลับบ้านแล้วนะ เราต้องรีบกลับตอนนี้มัน สี่ทุ่มแล้ว โอเคว่ากลับมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาลื้อ เพราะว่าห้าทุ่มเราจะมีอาการอะไรแปลกๆนะฮะ โอเคกลับมาบ้านรีบนอนนะ เอ่อเดี๋ยวคงเป็นแปลกๆโอ้ยพื้นที่ที่เป็นเครื่องหมายคำถามก็คือมันไม่ใช่พื้นที่เฉพาะก็คือ เราเข้าไปแล้วก็เราออกจากตรงนั้นก็คือมันจะหายไปเลยนะฮะ เป็นง่ายๆเป็นพื้นที่ฟาร์มนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เนื้อเรื่อง นอนก่อนละกัน โอเคน้ำกับอาหารพอมี เอาล่ะเข้าสู่วันที่สามเราจะไม่มีอาการอะไรนะ โอเคยังแบบพอนี้ได้อยู่ เขาบอกว่าให้เราไปยึดฟาร์มนี่คือผมจะไปยึดยังไงอะ เฮ้ยเอาไม้เป็นบอลที่พังเหรอ เก็บไว้ก่อนครับ อันนี้เนื้อไปทำอาหารได้ ฟันเฟือง เฮ้ยไอ้กระสุนไรเฟิลนะ เก็บไว้เพื่อทำกระสุนแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวก็กลัวทำอาหารนิดนึง นะตอนนี้เรามีขวดเปล่า น้ำหกสี่สิบเลย โอเค อาหารเราพร้อมเติมฮะ เก้าสิบเก้า คนนี้น่ายังไม่หิว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมทำอาวุธก่อนนะ ก่อนจะไปที่ฟาร์ม ไอ้มีดสั้นนี่คือมันใช้ดีหรือเปล่า แต่ความทนทานมันเยอะไง คือไม่ต่างกับเบสบอลนะ ใช้ไม้ฮะ ไม้กับสครับ โอเค หอมมาแล้วกันนะหนึ่งชิ้น นี่ได้มีดพกมาแล้วฮะ ได้เป็นมีดสั้นหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ย มาชัตเต้ฮะ ไม่ใช่สั้นแล้วฮะ มีดยาวเลย โอเค เอ่อ รู้สึกว่าเราจะยังทำปืนไม่ได้ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มอีกครั้ง ทำไมไม่ออก map ทีเดียวเลยวะ <laughs> เออ จะกลับไปกลับมาทำไมเนี่ย เราจะไปที่ฟาร์มหรือไปหาพื้นที่ฟาร์มของก่อนดี ฟาร์มผมว่าน่าจะยังจะไม่ได้เพราะเขามีปืน โอเค หาฟาร์มของก่อน เอาละพื้นที่ฟาร์ม โอ้ก็จะเป็น area ให้เราเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ มาเก็บไม้เก็บอะไรได้เลย เดี๋ยวลอง machete หน่อย ตีแทงฮะ ซอมบี้เหลือแต่โอ้โห ตี เอาดิ drop อะไรให้ drop ไม้เหรอ คือโคดี้ไม่ช่วยอะไรเลยบอกตรง อันนี้หลุมหลบภัยเหรอ โอ้ยโคดี้เขาไปหลบได้นะ แต่ ยังฮะยัง ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ มีของให้ฟาร์มไหม เฮ้ย มา แทง เฮ้ย มีหมี มีหมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเกลียดไอ้ตัวหมีตัวนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย ใครมีปืน ใครมี เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มีปืนนี่หว่าตบโอ้โหซอมบี้ยิงมั่วแล้ว คนนี้วิ่งวิ่งวิ่งคนนี้ โอ้โห <laughs> มึงยิงมั่วแล้วไอ้ซอมบี้ ไอ้นี่ โอ้โห ชาร์จ ชาร์จมาดิ ผมฆ่าหมี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่ไหวว่ะ ฆ่าหมี นี่จนมุมละ อันนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ คือ อ๋อ เราตัดไม่ได้เหรอ <laughs> เออ ช่วยผมด้วยอะไรอย่างงี้เนอะไม่ช่วยเว้ย โอ้ย คนที่โดนตบ เดี๋ยวผมไปฆ่าตัวที่มันมีปืนก่อน เพราะว่าเราอาจจะได้ปืน นี่แทงไป อย่ายิงมั่ว จะยิงละอือ โอเค drop ปืนเปล่า เชฟไป drop ปืน drop ไม้ทำไม เมื่อกี้ยังใช้ปืนอยู่เลย โอ้ยเออได้เศษพลาสติกนะครับเดี๋ยวเรารอรอให้หมีฝั่งมาฝั่งนี้ก่อน โอ้ตรงนี้ไม่คุ้มว่ะ <laughs> โอ้โหเลือดเสียเยอะเลย กูดีด้วย ไปกูดีมานี่ก่อน หมีเดี๋ยวล่อหมีมานี่มานี่มานี่หมี โอ้โหได้ไม้ ได้ไม้ได้ไม้เหลืออะไรเมื่อกี้ นะ คือเราต้องเคลียร์ไอ้หมีตัวเนี้ย ผมเอาโคดี้ไปไว้ที่ไหนก่อนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ้าเราเคลียร์ quest ได้ก็คือ รอนี้แล้วโคดี้เดี๋ยวมา อยู่นี่แหละเออเดี๋ยวแม่ไปเคลียร์ซอมบี้นี่ก่อน อีกทีเดียว ทีเดียวโอเค เฮ้ย คิดแค่คือลืมไปตัวนี้มันระเบิดโอ้โห ต้องดอกอะไรดอกไม้ โอ้แล้วดูเลือดมันคุ้มค่ากับการที่เรามาแบบนี้ไหมเนี่ย คือเราเออเราช่วยเขาได้ไหมวะ โอ้ได้ได้ช่วยได้นะฮะ เดี๋ยวนะทำไงเอ่ย อ่าไม้เบสบอลแล้วกัน เดี๋ยวทุบให้ ขอให้ของตอบแทนดีๆแล้วกัน ได้ไม้ด้วย โอเค โอ้โหได้แบนเนตหนึ่งอัน <laughs> คุ้มค่าไหม โอ้เลือดเลือดละสามสิบไปพอดีกลับบ้านดีกว่าที่นี่มันไม่คุ้มละ เป็นพื้นที่เสี่ยงอันตราย โคดี้ก็หิวข้าวด้วยนะ อ้าวเขามีอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวแวะมาฟาร์มของที่ฟาร์มนิดนึงอะ <laughs> เราวิ่งเลยวิ่งเลย ไม่ต้องสนใจพวกนั้นนะ เฮ้ย เอ้าแต่ไม่จะไม่มีคนอยู่นะ ณตอนนี้ก็คือตอนเช้าอะ เฮ้ยเราสามารถเข้าไปได้แต่ไม่ฮะเราจะฟาร์มของที่นี่ก่อน คือผมยังไม่พร้อมเลือดก็ยังไม่มี ไปก็ตายที่ เฮ้ย ได้กล่องฮะ ชูบ็อกรู้สึกจะมีของข้างในนะถ้าจำไม่ผิด ไม่กระสุนก็ปืนอ่ะ <laughs> โอเคของยังไม่เต็มครับ เอ่อ อยู่ไหนกล่องตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกล่องรู้สึกมันต้องใช้ไอ้อะไรที่เปิดเป็นโต๊ะไอ้นั่นหรือเปล่านะฮะ อ่าโต๊ะที่เรายังไม่ทำอ่ะ โอเค ได้สครับมาเยอะนะฮะ เปลือกไม้นี่ก็สำคัญนะ โอเคเก็บไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันเต็มกระเป๋า เอาละเข้าสู่วันที่สี่เอาละมาแล้ว skill ที่ผมไม่ต้องการ <laughs> โอ้โหจะเกลียดเลย ก็คือมันจะเสียอย่างแล้วก็เราจะได้ skill buff ขึ้นมาเพิ่มนะ แล้วก็มันจะมีเวลาจำกัด สี่สิบแปดชั่วโมงเดี๋ยวผมเอาสามสิบหกชั่วโมงแล้วกันเพราะว่า มันจะได้หมดเร็วนะโอเค โอ้โห เอาเรื่องอะ ลดอย่างได้อย่าง ตรงนี้น้ำโอเคเอาละเดี๋ยวผมจะไปสำรวจพื้นที่ต่อไปแล้วกัน คือตอนนี้เลือดก็ไม่มี เอ่อ แมนิครับไม่ได้ ขวดน้ำอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอาหารดิ ไม่อาหาร เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนทำไม้แพงไปซ่อมตรงนั้นที เฮ้ยโอ้ลืมกดให้โคดี้เรียนรู้ <laughs> ไปครับเราจะไปเคลียร์ไอ้ตรงนี้กัน ที่มันเหลืออยู่นิดนึงนะฮะ โอ้ยทำเสียงดังอีกแล้ว นี่ฮะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีของให้ด้วย โคดี้ยิงได้ปะ โคดี้โอ้โหเดี๋ยว โคดี้ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโคดี้ นี่โอเคไม้พัง <laughs> โอ้ดอกอะไรเอ่ย เอ้ยเอา lockpick ของดีอยู่นะ โอเคขึ้นมาบนนี้ครับ มีของด้วย กระสุนกับ bandage โอเคของต้องการนะฮิวเลย โคดี้ไม่ต้องฮิวอะให้เราฮิวก็พอ <laughs> เราเป็นด่านหน้าอยู่แล้วฮะ มีหนังสือพิมพ์อาหาร ถุงอาหารหรือเปล่า ใช่ฮะ โอเคบอกเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้อีก แล้วก็เอาเดี๋ยวไม้เบสบอลมันพังอ่ะ ใช้โคบากับมีดแล้วกัน ยิงอีกยิงอีก เออนั่นแหละยิง เดี๋ยวชาร์จมีดรอเต็มสองตัวเราไหวไปเนี่ย เอาเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จโอ้ดิเลย เราจะแทงสองปีกัน นี่แทงหนึ่งอีกสองเอาดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มีดพังก็ไม่บอก โอเค ได้อะไรบ้างได้ไม้ แล้วก็ปลอกกระสุน สครับพักก่อน โอเคตรงนี้ไปต่อไม่ได้ครับ มาเดี๋ยวผมจะกลับมายึดฟาร์มไปตรงนี้ที่เราไปคุยกับเขาไว้เมื่อ <laughs> เมื่อตอนนู้นนะฮะ โคดี้รออยู่นี่นะ โคดี้คือไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยเราผมว่าจริง เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราใช้ crowbar เลย เฮ้ย crowbar แรงว่ะเฮ้ยเอาดิเอาเรายึดได้แล้ววะ เรียบร้อย เอาแล้วถือว่าเราจะยึดได้สำเร็จ ได้แอลกอฮอล์แล้วก็ปืนพกหนึ่งกระบอกโอเคขอบคุณครับแล้วก็ กุญแจฟาร์มฮะ ไปโคดี้เรายึดได้แล้ว เองมันอาจยึดฟาร์มของลุงเราเราก็ยึดเองคืนนะดิ เดี๋ยวโคดี้ตามเรามาไปเนี่ยโอเค เอาไม่ตามล่ะโอเคมานี่เออ อ่าตรงนี้ใช้กุญแจเปิด เฮ้ยเรามีบ่อน้ำโอเคครับเก็บ พักไปเต็มละ มีพื้นที่อะไรบ้างเดี๋ยวเดินสำรวจก่อนนะครับ กุญแจมันน่าจะมีที่เดียวหรือเปล่าที่ให้เราเปิด โคดี้หิวข้าวว่ะ เออยังไม่มีข้าวให้โคดี้กินเลย กล่องนี้อีกแล้วครับโอเค เดี๋ยวฟาร์มไม่ค่อยเข้าไปดูแล้วกันนะ มีที่เข้าลงนา โอเคเก็บไปหมดครับเราจะเหลือ อันนี้ได้เป็นเครื่องส่งสัญญาณหรือเปล่านะฮะ ใช้ฟันเฟือง กับผ้าก๊อซโอเค อย่างฮะอย่าง แล้วก็ฟาร์มลงนะ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้มันจะมี ที่ทำ อะไรเขาเรียกว่าทำพวกอ่า ของกินอ่ะเออ potato นะ potato ถุง แต่เราไม่มี <laughs> เราไม่มี potato งั้นเราก็ฟาร์มของไปเอ้ยได้แผ่นเหล็ก นี่ใช้ crowbar งัด งัดกล่องกันเลยรีบกล่องฮะ เฮ้ยได้ที่ทำได้ไวนะฮะ ที่ทำเป็นเนตโอเคโอ้โหคุ้มค่านะที่เราเข้ามาในนี้ ปัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันตื่นเต้นยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ซอมบี้เดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยลงก่อนลงก่อนคนนี้ลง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  เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นลุงจอนของเราว่ะ ไอ้เกี้เราดูเลือดผมดิ ไม่ไหวเดี๋ยวมีแบนเดดไหม เออไม่มีด้วยหยิบหายไป ไม่ได้ฮะเราจะไปเสี่ยงตรงนั้นไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์แล้วกัน อ่า <laughs> กลับก่อนกลับก่อนเลือดไม่พอ อ่าคนที่บอกว่าน่าจะเป็นลุงจอนนะที่โดนซอมบี้กินเมื่อกี้นะฮะ โอเคเราปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาอีกที เดี๋ยวค่อยมาอีกทีเดี๋ยวค่อยมาอีกทีเพราะว่า อ่าไปหาของก่อนนะแล้วก็ผมว่าโคบามันแรงกว่ามีด เออมันแรงกว่ามีดพกนะ อันนี้ต้องใช้โคบาอีกละ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปทำโคบาก่อน อันนี้บ้านต้นไม้ของใคร ขึ้นได้ด้วยครับ เอ่อใช้โคดี้ขึ้นแต่โคดี้ยังไม่มีทักษะการปีนนะ โอเคเราไว้ก่อน แล้วก็บ้านหลังนี้เข้าได้นะ อ่ามีภรรยาของบินอยู่ด้วยนะครับ ก็คือ <laughs> เขาเออเราเพิ่งฆ่าบินไปนะ แล้วเขาก็มาหลบที่นี่ เขาบังอาจยึดฟาร์มของเราไง ไม่ให้เราเข้ามา เราทำการยึดซะเลย คุยดีๆไม่ชอบนะฮะ เขาเอาของของอ่า จอนให้นะฮะ นี่เป็นแผง แผงเอ่อแผงซ่อมทีวีนะฮะ โอเคตรงนี้เป็นโน้ต ไม่อ่านนะ เราไม่อ่านโน้ตเราขี้เกียจ สุดท้ายก็ให้ความร่วมมือกับเรานะฮะ ก็ข้างบน ขึ้นไม่ได้ฮะ ทางตันนะ โอเคในนี้ไม่มีอะไร นอกจากแค่มองแผงไอ้นั่นเฉยๆ
It's getting dark.
เอาล่ะนะตอนนี้เราน่าจะควรกลับบ้านเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อน ขนาดเปิดกุญแจยังต้องให้คนที่ดู เอ่อ ตรงนี้จะมีที่เพาะปลูกเอ้ยปลูกเมล็ดได้ฮะ คือที่บ้านเราต้องใช้ไอ้โชเวลในการขุดไง ตอนนี้เราน่าเอ้ยเอาโปเตโต้สี่อันเลย แล้วก็มีที่ปลูกครับ เอาไปปลูกที่บ้านได้ โปเตโต้สี่หัว ทำการบดได้นะเนี่ยเดี๋ยวมัน โปเตโต้เราน่าจะปลูกได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านดีกว่า ที่บ้านมีแปลงปลูกครับ ที่นี่เราไว้ก่อนนะแบบ คือยามจะเป็นเราค่อยมาปลูก <laughs> ปลูกที่บ้านดีกว่า เตะไปอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาซ่อม ทีวีให้โคดี้ดีกว่า นี่อันนี้อะไรวะเนี่ย หมวกกันน็อกเหรอ โอ้หมวกของ จอห์นเหรอ รีเพย์ครับ ไปจะได้ดูทีวีสักที อ๋อแล้วรู้สึกว่าตัวนี้จะมีข่าว <laughs> เกี่ยวกับซอมบี้นะฮะ แล้วก็ ก็จะบอกว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ต แสดงว่า เอ่อ มี มี map ใหม่ เอาละ เอ่อ มีซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เป็น ไอ้ที่ที่เราออกมานะครับ ก็คือไอ้ ใต้ดินอ่ะ เออ รถไฟใต้ดินนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นของที่เราสามารถไปฟาร์มได้ ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีอาหาร จำไม่ผิดไอ้ตัว ดาว tower ตัวเนี้ยจะเป็น จะมีปืนอยู่ที่หนึ่งนะฮะ เออ เอ้า แต่ตัวนี้เราก็มีนี่ แต่จะพังละฮะ โอเคเออเดี๋ยวผมไป แวบแวบไปดูแปลงผักดิ แปลงผักเราปลูกได้ หนึ่งที่ครับมีสองมีสอง อันนี้ต้องใช้ไม้แพงกับ ตัวอะไรสายไฟเหรอ
We should go home soon.
พรวนดินก่อนครับ ของปลูก อ๋อนี่เมล็ดดอกไม้ อันนี้เฮ้ยเอานี่ยาฮิวนี่ เฮ้ย ปลูกอะไรดี ปลูกอันนี้แล้วกันโอเค ปักแล้วก็รดน้ำหนึ่งอันโอเค แล้วก็รอไปฮะ นี่ทำการเกษตรหลังบ้าน <laughs> ปลูกอันนี้มะเขือเทศแล้วกัน เผื่อได้ทำอาหาร เอาละโอเค เฮ้ยเอาไว้ที่ดักน้ำเราได้แล้วนี่ ซ่อมแล้วเพราะว่าน้ำอีกสักพักอาจจะหมด นี่ที่กรองน้ำฝนนะครับ เอาละก็เรื่องราวของโคดี้แล้วก็อันลิงเดี๋ยว part นี้ขออยู่ในเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับแล้วเจอใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ